สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านแฟนคลับ Zyo Books ทุกคนนะครับวันนี้ผมก็มีสรุปหนังสือ มาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะฮะ เป็นหนังสือที่ชื่อว่าจงคบค้ากับความร่ำรวยนะฮะ ผมสรุปได้ยี่สิบสี่ประเด็นนะครับในเล่มนี้บอกเลยว่าโอ้โห สารบัญเนี่ยนะถ้าคุณเปิดอ่านแล้วมันจะต้องกระตุ้นให้คุณอยากซื้อมาอ่านจริงครับเพราะว่า เขาตั้ง เขาตั้งชื่อแต่ละบทเนี่ยได้ดึงดูดยั่วใจมากครับ ผมก็สรุปมาได้ถึงยี่สิบ ยี่สิบสี่ประเด็นด้วยกันครับจากทั้งหมดครับซึ่งบอกเลยว่า แค่ครึ่งเดียวนะถ้าท่านสนใจอยากอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมที่มากกว่านี้ซื้อมาอ่านนะครับนะแนะนำนะครับมาเลยนะเผื่อ เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับ หนึ่ง เขาบอกว่าเขาพูดถึงความลับของดอกเบี้ยทบต้นครับคือยิ่งทบนานยิ่งมหาศาลนะครับ ตัวอย่างคือวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ สอง พลังของรายได้ที่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ มันจะทำให้เรา รวยเร็วครับรวยเร็วและก็เสี่ยงต่ำนะครับ รายได้มาสม่ำเสมอก็คือ passive income มาพูดง่ายๆก็กระแสเงินสดครับสร้างสภาพคล่องครับ คือเขาเขาเปรียบเทียบคนที่มีเงินสดเข้ามาอย่างสม่ำเสมอแม้จะไม่มากเท่าคนที่มีเงินสดเข้ามาก้อนใหญ่แต่ว่าขาดตอนนะ คนที่มีเงินสดเข้ามาสม่ำเสมอ จะรวยไวกว่านะฮะ สาม เงินมีแรงดึงดูดครับถ้าคุณอยากได้เงินร้อยล้านต้องเก็บเงินล้านแรกให้ได้ก่อนนะครับ การเติบโตนั้นควรจะเป็นแบบทวีคูณนะจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่จากสี่เป็นแปดจากแปดเป็นสิบหก ล้านแรกยากครับแต่ล้านต่อไป จะง่ายครับก็เป็นไอเดียเดียวกันกับ เสี่ยยักษ์ไอดอลของเรานะครับคือ เงินมันมีแรงดึงดูดนะครับสี่ถ้าอยากรวยไวคุณจะไม่มีทาง ได้รวยไวสมใจครับยิ่งรีบรวยยิ่งซวยเร็วครับนะฮะ ห้า โชคที่เกิดขึ้นมาเสมอคือความสามารถครับแต่ความล้มเหลวที่เกิดขึ้นตลอด คือ มาจากนิสัยเสียครับคือถ้า ใครก็ตามครับที่ได้โชคตลอดเวลาโชคบ่อยแล้วก็โชคถี่นะเรื่อยๆต่อเนื่องเนี่ย คนนั้นไม่ธรรมดานะครับเขาเขาเก่งนะครับแต่ว่าใครก็ตามครับ ที่ล้มเหลวซ้ำซากนะ เจาะลึกลงไปให้ดีครับ มักจะมาจากนิสัยแย่ๆครับนิสัยเกี่ยวกับ ไม่ดูแลสุขภาพนิสัยเกี่ยวกับการใช้เงินไม่เป็นประมาณนี้นะครับ หกเงินแต่ละก้อนจะมีกระแสเวลาต่างกันครับ เขาเน้นให้เราดูแลให้เวลาเงินเหมือนกับมันมีชีวิตนะครับ เจ็ด วิธีเป็นเศรษฐีคุณ จะมีอยู่สามแนวทางคือรับมรดกถูกหวยและก็ทำธุรกิจนะครับ แปด ลักษณะพิเศษสามประการของคนที่ขาดทุนหุ้นคือ หนึ่ง ทำตามคนอื่นเสมอ สอง ใช้ชีวิตโดยไร้แผนการและ สาม พลังการบริหารเงินที่อ่อนแอครับ บริหารเงินไม่เป็นครับก็ทำให้คนล้มเหลวได้นะครับ เก้า ลักษณะพิเศษ สามประการของคนที่ได้กำไรจากหุ้นก็คือ หนึ่ง คิดว่าตัวเองเป็นผู้บริหารครับ คิดว่าตัวเองเป็นผู้บริหาร ลงทุนอย่างมีคุณภาพครับ แล้วก็อดทนรอคอยจังหวะซื้อให้ได้ราคาถูกที่สุด เขาก็จะมีวอร์เรน บัฟเฟตต์เป็นไอดอลนะครับ ก็เป็นหลักการเดียวกันนะครับ สิบ ความจนโหดร้ายกว่าที่คิดนะครับ เช่นทำให้เราหิวโซครับ ขาดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ติดหนี้ ทำลายรากฐานครอบครัว และก็สุขภาพที่เสื่อมโทรมครับ ผู้เขียนเขาเขาเป็นคนที่เคยล้มเหลวมาก่อนนะครับเนี่ยเขาว่า จากคลิป YouTube ชื่อดังของเศรษฐีผู้เคยล้มเหลวทางการเงินมาแล้วทั้งเจ็ดครั้ง ชัดนะครับว่าคนเนี้ยเขาจะเป็นคนที่ซาบซึ้งกับความยากจนอย่างมากครับ มันโหดร้ายแค่ไหนเขาจึงมีพลังไง เอาพลังมาต่อสู้ ทำโดยให้ร่ำรวยจนได้นะ สิบเอ็ด ถ้าอยากเป็นคนรวย มีสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ตั้งแต่ตอนนี้ก็คือว่าคุณต้องจัดสิ่งของในบ้านให้เป็นระเบียบครับ สิบสอง การประกันภัยไม่ใช่การออมเงินครับ คนนี้เขาก็มีทัศนคติในแง่ลบการประกันภัยคือเราจ่ายไปแล้วก็ไม่ได้อะไรนะวันนี้นะเขาว่าคนที่รวยจริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องทำประกันภัยหรอกนะ เพราะว่าเขามีสินสินทรัพย์ที่มันเติบโตได้อย่างตลอดเวลาไง ทำให้เขามีเงินมากพอที่จะจ่ายอะไรก็ได้นะประมาณนี้นะ สิบสาม กฎห้าข้อของการสร้างเงินต้นร้อยล้านก็คือ หนึ่ง ต้องมีความตั้งใจก่อนนะ ที่จะเก็บเงินให้ถึงร้อยล้านวอนก่อนต้องตั้งใจก่อนครับ สอง เขียนประโยชน์ เขียนประโยคครับ เขียนประโยค บอกตัวเองครับว่าจะต้องเก็บเงินให้ได้ร้อยล้าน อันนี้เป็นวอนนะครับ เราก็เราก็ปรับเป็นร้อยบาทล้านบาทก็ได้นะ สาม เลิกใช้บัตรเครดิตครับ สี่ ทำบัญชีเงินแต่ละประเภทแยกไว้ตามการใช้งานแล้วก็ห้า สร้างเงินสิบล้านให้ได้ก่อนนะ ดีครับอันนี้ดี สิบสี่ เวทมนต์เจ็ดประการในการหาเงิน จงทิ้งนิสัยทุกหนึ่งนะ เจ็ดเวทมนต์นะคือหนึ่ง นิสัยที่หนึ่ง จงทิ้งนิสัยทุกอย่างที่ทำให้คุณเป็นคนไม่น่าคบ นิสัยที่สอง อย่าลังเลใจที่จะขอความช่วยเหลือ นิสัยที่สาม จงพร้อมเสียสละเล็กน้อยเพื่อแลกเป้าหมายเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็เสียสละมากเพื่อแลกเป้าหมายที่ใหญ่กว่านะฮะ สี่ จงบันทึกและเรียบเรียงข้อมูล นิสัยที่ห้า จงมีเป้าหมายระยะยาวนะครับ นิสัยที่หก อย่าคิดว่าต้องได้รับความรักเมตตาจากทุกคน นิสัยที่เจ็ด อย่าคิดว่าตัวเองมีเวลามากครับ ทำไมหาย อ๋อ ครบ ครบเจ็ดแล้วเนาะ โอเค สิบห้า กลยุทธ์ถอนตัวคุณคืออะไร ต้องคิดตั้งแต่เริ่มต้นทำธุรกิจนะครับ ผมสังเกตนะว่าผู้เขียนน่ะเขาเป็นคนที่ล้มเหลวเจ็ดครั้ง แสดงว่าจริงๆอ่ะเขามีโอกาสสำเร็จถึงเจ็ดครั้ง แต่ว่าเขาล้มเหลว เพราะว่าเขาไม่มี ก็เรียกว่าถ้าภาษาภาษาเทรด exit strategy ไม่มีนะครับ ต้องคิดไว้ก่อนนะ เหมือนกันเลยนะ ทำธุรกิจการเทรดเหมือนกันนะ สิบหก คนหนุ่มสาวที่ใฝ่ฝันจะสร้างธุรกิจเป็นของตัวเอง จงเริ่มต้นจากการทำงานในบริษัทขนาดเล็กนี่จริงนะ เพราะว่าบริษัทขนาดเล็กมันจะทำให้คุณได้ทำทุกอย่างครับ มันมันจะรีดศักยภาพคุณในแบบที่อื้อหือ อะไรที่คุณไม่รู้คุณคือมันมี มีงานที่คุณทำมากมาย มันท้าทายความสามารถคุณฮะ เพราะว่ามันคนน้อยใช่ไหม แล้วคุณต้อง ยกระดับตัวเอง ผมเนี่ยคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากบริษัทเล็กๆ แล้วก็มันได้ประโยชน์มากมายครับ ผมได้ทักษะมากมายจากการทำงานบริษัทเล็กนะฮะ สิบเจ็ด นักธุรกิจ เป็นอาชีพเดียวที่ให้อิสรภาพกับตัวเองได้นะ สิบแปด วิธีทำให้ช้อนเปื้อนดินเอาชนะช้อนทองคำคือการเปลี่ยนความคิดครับ ช้อนเปื้อนดินก็คือว่า คุณเกิดมาในต้นทุน ครอบครัวที่ยากจนน่ะ คนวิธีที่ทำให้คนเกิดมาจนเอาชนะคนที่เกิดมารวยได้คือทัศนคติครับนะความเชื่อนะเปลี่ยนความคิดนะ สิบเก้า เงินมีลักษณะต่างกันนะครับ ลักษณะต่างกันตามกระบวนการที่ถูกสร้างฮะมีอุปนิสัยและจิตใจเป็นของตัวเองครับ มีเงินที่ดื้อรั้นมีเงินที่กล้าเด็ดเดี่ยวมีเงินที่ขี้แพ้มีเงินที่ชอบอยู่นิ่งๆมีเงินที่ชอบหลบหนีไปแล้วไม่หันกลับมาอีก มันไม่ต่างจากลูกๆเลยครับที่เกิดจากพ่อแม่เดียวกันแต่มีนิสัยใจคอต่างกัน อุปมาก็เหมือนกับว่าเงินนะ มีหัวใจครับ คน เป็นเจ้าของเงินเจ้าของเงินเป็นยังไงเงินก็จะมีลักษณะอย่างนั้น ถ้าอยากให้เงินอยู่ด้วยคุณต้องทำตัวให้เงินรักนะฮะ ยี่สิบ การอ่านหนังสือทำให้รวยได้ขึ้นได้จริงไหมจริงฮะ ผู้เขียนเขายืนยันนะการอ่านหนังสือทำให้คุณรวยได้จริงครับ ยี่สิบเอ็ด ทำไมพระเจ้าถึงไม่ยุติธรรม เพราะว่าท่านไม่เคยยุติธรรมกับมนุษย์เลยครับนะฮะดีผมชอบมากเลยครับเนี่ย ไม่เคยมีส่วนร่วมด้วยยิ่งต้องการความยุติธรรมจากพระเจ้าคุณยิ่งผิดหวังดังนั้นจงสร้างความร่ำรวยด้วยสองมือตัวเองฮะโอ้สุดยอดครับประเด็นนี้ชอบมาก ยี่สิบสอง ต่อให้ภาวนาแค่ไหนก็เป็นคนรวยไม่ได้นะฮะ เพราะพระเจ้าไม่สามารถทำให้คุณกลายเป็นคนร่ำรวยขึ้นได้ พระเจ้าไม่สนใจที่สร้างคนให้เป็นคนรวยและไม่สามารถสร้างเงินได้ด้วยตัวเองครับดังนั้น จง สร้างความร่ำรวยด้วยสองมือตัวเองครับอย่าพึ่งพาโชคชะตานะฮะ ยี่สิบสาม รวบรวมทรัพย์สินเหมือนชาวนา แต่พอลงทุน ให้คิดเหมือนชาวประมงครับคือ ตอนตอนรวบรวมทรัพย์สินคิดเหมือนชาวนาคือชาวนาจะมีการเตรียมตัวรอคอยอดทนนะครับ แต่พอลงทุนเนี่ยคิดแบบชาวประมงคือเขาจะไล่ล่าฝูงปลาหรือโอกาสนะครับไม่สนใจความคาดหวังผู้คนครับคือจะไม่ ไม่ ไม่คิดตามฝูงชนครับแล้วก็มีความมีการเฝ้าติดตามกระแสลมและ อุณหภูมิน้ำตัวเองคืออะไรครับ ไล่ล่าหาโอกาส ไม่ทำตามฝูงชนแล้วก็ทำการบ้านเองฮะ ยี่สิบสี่ สุดท้าย นิสัยสี่ประการของคน นิสัยสี่ประการของการเก็บสะสมเงินครับ คือ หนึ่ง ทันทีที่ตื่นนอนให้บิดขี้เกียจครับ <laughs> สอง หลังลุกจากที่นอนจัดเตรียมให้เรียบร้อย สาม ดื่มน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว สี่ นอนแล้วตื่นในเวลาเดิม ตอนแรกผมผมสงสัยทำไมวะ เนี่ย เนี่ยเป็นนิสัยของของการเก็บสะสมเงินนะ เขาบอกว่าสรุปสุดท้ายนะ นี่เป็นประโยคสุดท้ายของเรื่องบอกว่า กิจวัตรประจำวัน พวกนี้ไม่สามารถเรียกเงินให้คุณได้หรอกนะ เพียงแต่ว่าถ้าคุณมีวินัยแบบนี้ เมื่อเงินเข้ามาแล้วมันจะไม่ไหลไปไหนอีก เงินก็เปรียบเสมือนเจ้าหญิง ผู้หญิงที่ตามหาเจ้าบ่าวแล้วครับ เขาก็จะคัดคนที่ดีพอดีพร้อม ตั้งแต่ตื่นนอนแล้วก็เข้านอน มีมีไหมแบบเนี้ย ไม่น่าจะมีนะ <laughs> ส่วนใหญ่มักจะใช้ใช้เซ็กเป็นตัวตัวขับเคลื่อนนะครับ นี่เป็นมุมมองส่วนตัวนะครับ เท่านี้นะครับ นี่เป็นสิบ ยี่สิบสี่ ประเด็นจากหนังสือจงคบค้ากับความร่ำรวยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ